แต่จะถามว่าทั้งสองท่านมองว่าคำว่าทางตันทางการเมือง มีอยู่จริงไหมฮะ
คุณปลื้ม
มาไม่ มันผมคิดว่ามันเป็นศัพท์ที่สื่อเอาไว้ใช้ในการดึงผู้ชม นะครับผมสังเกตดูเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า สื่อในไทยอ่ะจะติดหล่ม ยุคก่อนหน้านี้ซึ่งมีการรัฐประหารบ่อย
อืม
นะครับแล้วก็ลืมไปว่าโดยโครงสร้างอำนาจในปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ใช้กลไกรัฐประหารแล้วนะฮะอันนี้บังเอิญมันมุมนี้สื่อไปติดหล่มทัศนคติเดิม
อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วการเปลี่ยนรัฐบาลสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการใช้ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับคราวนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะมันก็เลยไม่มีทางตัน
อืม ครับ
อืม
คือถ้าจะตอบสั้นๆก็คือว่ามันไม่มีทางตันมันแค่มีสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่ามันไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง
อืม
เพราะว่ารัฐบาลมันหลุดง่ายมันปริ่มน้ำนายกก็โดนสอยได้โดยหมวดจริยธรรมง่ายดายหลุดได้ง่ายมาก
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นปัญหาอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าปัญหาเนี่ยออกแบบมาเพื่อนำไปสู่ทางตันมันแค่ออกแบบมาให้นำไปสู่ปัญหาอื่นต่อ คำว่าทางตันเสร็จแล้วจบด้วยรัฐประหารอันนั้นมันเป็น
อืม
คล้ายๆแบบทัศนคติในยุคซึ่งมีการรัฐประหารโดยที่เป็นกลไกหลักซึ่งเกิดขึ้นบ่อย
อืม
ครับผม
แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ
ซึ่ง
ครับ
จริงๆมันก่อนหน้าที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ย คือกรณีรัฐประหารเนี่ยมันเกิดขึ้นง่าย
อืม
แต่พอมีรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่สามารถใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญแก้ไขปัญหาได้ถ้าหากเพียงแค่ว่านักการเมืองคุยกันรู้เรื่องนักการเมืองไม่ทำทุจริตนักการเมืองไม่เป็นชนวนแห่งการไปสู่เงื่อนไขปิดประตูหรือไปสู่ทางตันต่างๆเพราะฉะนั้นทางตันอย่างที่คุณปลื้มพูดเนี่ยถูกต้องคือมันเกิดขึ้นยากมากทางตัน
ครับ ครับ